วันนี้มาแบบชาวสวนเนาะ สวัสดีทุกคน ก็ มาได้ทำคลิปเกี่ยวกับ เกษตรนานแล้ว มัวแต่ไปแต่งเพลง <coughs> ก็เป็นสิ่งอะไร เป็นอะไรที่รักเนาะ วันนี้ก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เข้า สิงหาคมแล้วล่ะครับ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ถือว่าเป็นการ มาทำเกษตรอีกครั้งหนึ่ง ทั้งที่ก็ทำอยู่ทุกวันนั่นแหละ เพียงแต่ว่า วันนี้สวนกล้วยมันค่อนข้างจะ เจ็ดแปด ปีแล้ว มันก็น่าจะได้เวลา ได้เวลาที่เราจะต้องปลูกใหม่กัน ก็ทยอยนะครับ เอารถไถมาดันทีละร่อง คือการโละสวนเนี่ย ถ้าเราโละทั้งสวนเลยเนี่ย มันจะขาดรายได้ทันทีปุ๊บ หมายความว่าในช่วงถ้าเราโละทั้งหมดปืดเนี่ย อีกหนึ่งปีนี้ เราจะขาดรายได้ทันที เพราะฉะนั้นแนวคิดของผมก็คือ โละทีละร่องสองร่อง หรือเอาไว้สัก โละไปทีละ ถ้าแบ่งสามส่วนเนี่ย ก็จะโละทีละหนึ่งส่วน และอีกสองส่วนเนี่ย เอาไว้สร้างรายได้ประจำวัน เลี้ยงชีวิต นะเพราะฉะนั้นการทำงานก็คือจะโละทีละส่วน หนึ่งในสาม อ่า แล้วปีต่อไปก็อีกหนึ่งในสาม ปีต่อไปก็อีกหนึ่งในสาม เพราะฉะนั้นการทำแบบนี้มันจะทำให้เรามีรายได้อยู่ตลอดเวลา ไม่ถึงกับว่าพอโละส่วนแล้วขาดรายได้หารายได้อะไรเข้ามาเราเลี้ยง ครอบครัวไม่ได้ ก็เช่นกันครับวันนี้ก็เช่นกัน ก็เตรียมไถไปบ้างแล้วเนาะ แต่เตรียมไถไปบ้างแล้ว ด้านท้ายก็จะลุทางด้านท้ายนี้ออกไปสักไร่หนึ่งก่อน แล้วก็เลยอีกประมาณสองไร่ทางด้านหน้านะเอาไว้ อะไรประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวลองไปดูกันเนาะ ไม่รู้มันจะสลับหน้ากล้องได้หรือเปล่า อ่ะ อันนี้ก็ นะครับเห็นไหมเดี๋ยวรถบัง ก็จะ เอาทีละร่องทีละร่องมันแถวออกไปก่อน พอร่องนี้ทำเสร็จแล้วเราก็จะขุดหน่อจาก จากฝั่งนี้ครับ เอาเข้ามาปลูก เอาเข้ามาปลูกแล้วก็ขุดสำรองไว้ อ่ะเสร็จแล้วก็จะลุร่องนี้ร่องนี้ต่อไปทีก็จะทำแบบนี้ครับ งานสวน มันก็จะไม่มีการขาดรายได้เนาะโอเค เนี่ยโอ้ยเดี๋ยว ใส่รองเท้าไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมา นี่ครับเลาะ ก็คือไม่ใช่เลาะที่ไม่ใช่เลาะทีเดียวหมด แต่เป็นการเลาะทีละหน่อยละหน่อยแล้วก็ย้ายย้ายหน่อกล้วยเข้ามาใส่ตรงนี้ แล้วก็ลุไปอีกหน่อยแล้วก็ย้ายหน่อกล้วยมา แบบนี้มันจะทำให้เรามีรายได้ตลอดเวลา นะเพราะฉะนั้นการลุก็ต้องใจเย็นๆนะครับ อย่าไปคิดว่าเฮ้ยฉันจะต้องทำจ้างรถไถมาดันทีเดียวให้หมด บางทีมันเป็นไปไม่ได้เนาะถ้าทำแบบนั้นเราจะขาดรายได้ แต่ถ้าทำแบบที่ผมทำเนี่ย มันจะมีรายได้อยู่ตลอดเวลายิ่งอย่างน้อยๆนะครับกล้วยตากก็ได้กิโลละหนึ่งร้อยบาทเนาะ กล้วยตากหนึ่งโลนี่ไม่กี่ลูกนะครับ สิบกว่าลูกสิอ่ะตีถ้ายี่สิบลูก ยี่สิบลูกร้อยก็เอาละครับผมสำหรับการทำกล้วยตาก แต่เพียงแต่ว่ากล้วยตากเนี่ยคู่แข่งเยอะ <laughs> เพราะฉะนั้นท่านจะต้องมี มีจุดขาย อะไรสักอย่างหนึ่งให้คนเขาตัดสินใจซื้อให้ได้เช่นว่าอาจจะทำห้องเป็นห้องปลอดเชื้อ หรืออาจจะมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่สามารถโชว์ได้เป็นสแตนเลสเป็นอลูมิเนียมห้องอบสวยๆแบบนั้นรับรองครับ ผมเคยทำแล้ว ขายดี ขายดีจนทำไม่ทันครับต้องยกเลิกยกเลิกออเดอร์ก็เลยเลิกขาย คือกำลังการผลิตมันไม่พอกับออเดอร์ที่เข้ามาไง ก็เลยเลิกขายไปหมดละตอนนี้ก็จะกลับมา ทำสวนอีกทีเดี๋ยวก็จะไปทำห้องให้มันเป็นห้องอบนะเพราะว่าผมมีปัญหาตรงว่าถ้าเราตากกล้วยเนี่ยฝุ่นละอองมันเข้าไม่ได้มันมัน คือฝุ่นกับละอองเนี่ย มันเป็นปัญหาสำหรับกล้วยตาก เพราะฉะนั้นถ้าเราทำห้องอบซะให้มันสวยๆงามๆ แล้วก็ ปลอดฝุ่นปลอดละอองปลอดขนหมาขนแมวแบบนั้นได้ มันก็จะดีฮะ เพราะฉะนั้นตรงนั้นก็จะเป็นแนวทางในอนาคต สำหรับการทำกล้วยตากของผมเนาะประมาณนี้ โอเคครับวันนี้ก็แนะนำกันคร่าวๆเท่านี้ผม jam aromdee สวัสดีครับ